นี่ครับแต้มหนึ่ง เนาะ กลับวางไว้นี่ไปใส่ละ โอ้เสือกตึงตะไกลเลยครับอู้ เห็นแต้มแล้วครับโอ้โหเห็นแต้มแล้วชื่นใจ สวัสดีครับผม พบพ้อกันยามมื้อเช้าครับผมมื้อนี้ มายามหนูเฮาล่ะครับหลังจากที่ใส่ไว้หวานเนี่ย เมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับเนี่ยให้พี่น้องเขาเบิ่งครับเนี่ยครับบรรยากาศ ครับฝนตกเลยนะ เปียกไปเมื่อหนูจักสีคือบ่คือบ่เนี่ยมื้อน่ะเบิ่ง เปียกไปเมื่อละครับนะ โอ้มาพ่อต้นผลไม้ป่าละครับ เบิ่งก่อน <laughs> ผลไม้ป่าของเฮาเป็นหยัง หมักพุทราครับหรือว่าหมักทันนี่แหละครับบ้านผมเอิ้นหมักทัน โอ้หวานดีด้วยล่ะครับ เขาทา ครับ กินจากต้นสดๆเลย โอ้เขาทาปานเรือ <laughs> ครับ ใช้ได้ใช้ได้ หวานดีอยู่ครับ ไปครับบุญ ยามหนูเขาต่อครับ ครับ หลังแรกของเขาอยู่หัน คืนนี้ก็ถือด้วยครับหลัง หลังแรกโบราณครับ คืนนี้ก็ถืออยู่ครับโอ้อย่างคือบอก แต่ครับพบพ่อกันหลังที่ท้ายแต่หลังที่มันถือละครับแต่เบิ้งเพราะว่าเนื่องจากมื้อนี้นะครับ ไอ้หญ้าคาเปียกครับต้องเช็ดหน้ากล้องไปเรื่อยๆครับ ครับบลันครับหมดแล้วครับเข้าไปทางในป่าป่ะหมายเขาอันนึง อีกหลังนึงครับหมายงามด้วยเนี่ย บอลันครับหลังนี้กับบอลัน หมายสวย แต่ว่าบ่มีแต้มมา <laughs> ไปรุ่นหมายต่อไป หมายหนึ่งครับ เนาะ กลับวางไว้นี่ไปใส่ละ โอ้จ้ะ หนูพุกตัวไหนครับ ตัวงามอยู่ครับนี่ เต็มแรกเข้ามาแล้วครับสำหรับเช้านี้โอ้ อย่ามาหลายหลังล่ะ เปียกหมดยอด <laughs> ไปครับรุ่นหลังต่อไปน้ำกัน ครับถือว่ามีความหมายแล้วหุ่นละครับไปหุ่นละ โอ้ยฝนตกมาอีกแล้ว บรรยากาศบ่เปลี่ยนใจเลย นี่ครับแต้มหนึ่ง นี่ หนึ่งแต้มหนูเอียงอะไรเนี่ย โอ้ยหอยดินปินทองเป็นยัง หนูพุกน้อยครับ ตัวบ่ใหญ่ตัวสวยๆนี่ล่ะเนี่ยฉี่ใต้คือเก่าล่ะครับเนี่ยฉี่ใต้ นะครับรุ่นน้ำกันหลังต่อไปเลยครับ หลังนี้ก็ถืออีกแล้วครับ อยู่นอน เองแมงอยู่ นี่จะหนูตัวรุ่นนี้แหละครับตัวรุ่นนะครับ ตัวงามอยู่เปียกฝนแน่นิดหน่อยอาบน้ำฝน เนื่องจากอยู่ในป่าอ้อยเด้อครับมันฝนก็ตกแล้วก็น้ำติดหน้ากล้องเลยถ่ายให้เบื้องแต่หลังที่ถือครับ หมายของเขา หรือว่าหลังใดที่มัน มีรุ่นเหรอครับ หลังนี้ก็มีรุ่นอีกแล้วครับ ลองรุ่นน้องกันหนูอย่างไรมัน ตัวใหญ่แท้ มันก็รุ่น หนูพุก หนูพุก เสือกตึงตะไกลเลยครับอู้ เห็นแต้มแล้วครับโอ้โหเห็นแต้มแล้วชื่นใจ เห็นแต้มแล้วชื่นใจครับแต้มนี่ โอ้โหห้อยดิน โอ้โหแต้มนี่ครับ ขีไต้ครับขีไต้ทำงาน โอ้ใส่โลพุ่นแล้วเนี่ย โอ้โหตัวเนี่ยบักใหญ่เลยครับเบิ้ง ว้า โอ้โหสุดยอดครับแต้มใหญ่เข้ามาแล้วครับในที่สุดก็หมานบักยักษ์ใหญ่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าหมานแล้วครับไปครับรุ่นน้ำการล้างต่อไปเลยครับ หมานละมือนี่หมานละ หลังนี่ลั่นเมื่อคืนเนี่ยบ่ถือก นี่ก็ลั่นนี่ครับ เดี๋ยว บ่ทันตายอยู่ครับติดขาติด เดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับ มาอีกแต้มหนึ่งงามๆแล้วครับนี่ สวยงามไป ครับนี่ละ รุ่นน้ำกันต่อไปครับ ไม้กระสอบข้าวโพดนี่บ่ถือครับ คืนนี่ก็ ถือไปแล้วแต้มหนึ่งนะครับนี่เขาห่างไว้ไหมครับเขาดักไว้ไหม รอบเศร้าบ่ถือครับ ไปครับรุ่นน้ำกันหลังต่อไป นี่สามหลังแล้วครับ เรียบร้อยครับ หลังนี่ หงายท้องปางงาง เงี้ยขีดใต้ เห็นอยู่ครับเงี้ยขีดใต้ หงายท้องปางงางเลยเงี้ยขีดใต้ครับหลังนี่ รุ่นน้ำกันหลังสุดท้ายในหมายนี่เราก็สิไปเบิ้งหมายที่สองของเขาครับอู้น ขางปลาอ้อยอีกย่างน้ำปลาอ้อยไปเรื่อยๆนะครับ หลังนี้เป็นยังไง หอยกัดอ้อยแบบย่างคักเลยครับมึงเดี๋ยวเต๊กแกน ไปเบิ้งหมายสุดท้ายของเขาเลยครับอยู่พุ่นละอีกประมาณ5-6หลังแล้วครับ อู้นออกไปข้างนอกเราก็ย่างพุ่นละครับ มาเบิ้งอีกหมายของเขาครับ เนี่ยขีดใต้ บ่อลันครับ ข้าวโพดกับบ่ลั่นเอาไม้นี่เป็นจังไดคือบ่ล่ะ เสียบเจ้าหู ได้หนูพอ10 ตัวบ่บุยามมื้อเช้า คืนนี้ก็ล่ำไปก็ได้หาหกแต้มอยู่ครับ6 แต้มงามๆอยู่ดอก ถือว่านั่นอยู่ดีแต่ฝนตกรอบดึกนะครับเนี่ยตกช่วง ดึกๆมันตกรอบหัวค่ำนี่มันเรียบร้อยเลย ไม่ได้หนูดอก โอ้ มีแต้มอยู่ครับ หลังในขี้ไต้ต้องมัดไว้แน่นๆครับเพื่อมันเป็นหนูใหญ่นะ โอ้นะครับ งามอีกแล้วครับแต้มนี่ก็งามอยู่ครับเนี่ย นะครับรุ่นน้ำกันหลังต่อไป นี่ป้าบอกตำแยนี่ ผมลุยเมื่อวานนะ จ้ะ นั่นเมื่อล่ะครับนะใครเนี่ยถือฝนแล้ว นะ ถือฝนแล้ว บ่คันปานใดดอกบ่ลน โอ้เมื่อวานนี่ติ บ่ลันครับหลัง เก็บเอาข้าวโพดครับข้าวโพดเสียดายครับช่วงนี้หายาก ไม่อยากเข้าถุงไปไม่อยากเมื่อบ้านไป ช่วงนี้ย่างง่ายอยู่ครับช่วงนี้บ่ค่อยมี น้ำปานใดก็เลยสิถ่ายยาวๆให้พี่น้องเขาได้รับชมน้ำกันนะครับ หลังนี้เมื่อคืนนี่ก็นำตัวแรกมั้ง นี่อีกตัวนึงโอ้หมดเจาะ แม่นบ่โอ้บ่แม่น อันนี้คนละหลังกัน หลังนี้เมื่อคืนก็ว่ามัน ถือหรือบ่ถือ ครับรุ่นหมานอยู่ หลังนี้ก็ได้ คืออยู่นะครับรุ่นหลังต่อไป โอ้บรรยากาศ งามครับบรรยากาศ ไปมาทำงาน ซ้ำหมายเก่า นับบ่ถ้วนแล้วครับหมายเนี่ย มานอนอยู่ตรงที่ ข้าวโพด หลังนี่ ครับ งามอยู่แต้มงามอยู่ ถือว่าแต้มสวย มีอีกบ่ โบราณครับ มาถึงหลัง เดี๋ยวบ่ขี้หลังหรอกครับ ก็สิหมดแล้วล่ะ ย่างง่ายเลยทายให้พี่น้องเบิ่งยาวๆน้ำกันเลยครับรุ่นน้ำกันยาวๆไปเลย แต้มครับ หมูจูคู โอ้มันรอดไปได้จังไดเนี่ย พุกครับ พุกรุ่นเดียวกันหมดเลยครับเนี่ยตัวรุ่นงามๆนะครับ เนี่ยฉีใต้ พุกน้อยก็เริ่มกินเนี่ยฉีใต้ดีขึ้นกันครับ เขาทุกรุ่นนะครับเนี่ยฉีใต้ก็ได้ หลังสุดท้ายแล้วมั้งอยู่ใส่เนาะป้าย นี่ หลังสุดท้ายแล้วครับรุ่นน้ำกัน หลังสุดท้ายแล้วเขาก็สิไปสรุปผลงาน อยู่พุ่นละครับหม่องจอดรถมอไซค์พุ่นละ หลังสุดท้ายครับ มีเป็นเลดคือเก่า โอ้ยคือสกปรกแต่ละหลังเนี่ย พุ่นละครับเมื่อที่ไปสรุปผลงานอยู่พูนหัวฝากต้นไม้ฝากของไปพุ่นละครับพุ่นละ ไปครับพ่อกันสรุปผลงานเลยครับ มาสรุปผลงานการดักหนูของเขาสำหรับมื้อนี้ครับมื้อคืนนี้กับเช้านี้ครับผม มื้อคืนนี้ก็มาเบิ่งแต้มมื้อคืนนี่ครับ1 2 3 4 5 6มื้อคืนนี่ก็มีแต้มใหญ่อยู่2แต้มครับก็ถือว่าแต้มงามอยู่ครับเนี่ย ถือว่ามีผลงานดีอยู่มื้อคืนเนี่ยสำหรับมื้อเช้านี้ซึ่งฝนตกลงมารอบดึกครับมาเบิ่งผลงานรอบเช้ากันเลยครับผลงานรอบเช้ากัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11แต้มครับสำหรับผลงานเช้านี้รวมมื้อคืนนี่พร้อมกับ6บวก11ก็เป็น17แต้มแล้วครับบ่แม่นใบหวยเด้อครับบ่แม่นงวดสิมานี่เด้อหนูมื้อนี้รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วถึงกลางคืนถึงมื้อเช้านี้ได้17แต้มครับผมก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาก็พอได้อยู่ได้กินไปละครับช่วงนี้ก็ อาจจะห่างหายจากคลิปดักหนูไปเนี่ยเพราะว่าผมก็ติดงานครับภารกิจโมกลับส่งให้พี่ให้น้องสำหรับมื้อนี้ก็เป็นหนูป่าอ้อยเด้อครับสำหรับ FC ท่านที่อยากเบิ่งให้ผมดักหนูป่าอ้อยให้เบิ่ง พอดีมื้อนี้ผมมา มาพ้อป่าอ้อยพอดีก็บ่คิดว่าสิมีหนูหรอกครับเพราะว่าเพิ่นก็ใส่หลายรอบแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่เหยื่อ 6G คือเฮาครับของเฮาใส่เป็นเหยื่อ 6G เฮาก็เลยลองซ้ำหมายเพิ่นเบิ่งครับเนี่ยเหยื่อเฮาก็ถือว่า มีความหมานกับจังที่พี่น้องเฮาได้เห็นนี่แหละครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องแล้วเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ <laughs>
อะไรอ่ะ
ดินติดล้อว่า
โอ้ได้ไหมล่ะหนูอ่ะ
ได้อยู่พอได้
ลงไปดักทางนี้เลย
นี่ดักตรงนี้ พอได้อยู่
หาเชือกมัด
ครับออกแล้วถึงทางแล้วไปสบายแล้ว
ไปไหนพี่ตาลล่ะ ลงเข้าไปทางโน้น ไปคนละทาง
โอ้ติดคักติดเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไปเดินทางกลับบ้าน <laughs> เขียวเอ้ย